สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนี้ไปประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะจากอิทธิพลทางอ้อมของพายุไต้ฝุ่นฮิโกสซึ่งแปลว่ามะเดื่อนะคะในวันนี้ไต้ฝุ่นลูกนี้ค่ะจะเคลื่อนตัวไปบริเวณประเทศจีนนะคะมณฑลกวางตุ้งและกวางซีค่ะหลังจากนั้นพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันค่ะซึ่งร่องมรสุมนี้นะคะจะพาดผ่านบริเวณประเทศเวียดนามนะคะประเทศลาวและเมียนมาค่ะซึ่งแบบนี้แหละค่ะจะส่งผลให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยได้รับอิทธิพลไปด้วยเพราะฉะนั้นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักในระยะนี้นะคะโดยฝนเนี่ยจะตกแบบยาวๆคุณผู้ชมตกทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ราบนะคะพื้นที่ริมเชิงเขาต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะหุบเขามรณะในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะทุบสถิตินะคะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในโลกค่ะอุณหภูมิแตะ 54.4 องศาเซลเซียสค่ะคุณผู้ชมซึ่งในปีนี้นะคะหุบเขาแห่งนี้ค่ะมีฝนตกน้อยมากๆบางปีเนี่ยไม่มีฝนตกเลยนะคะซึ่งความร้อนในครั้งนี้เกิดขึ้นจากคลื่นความร้อนที่พัดปกคลุมบริเวณชายฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ